ก็กราบสวัสดีครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมชอบแคสเกม God lnflnity สองอาจจะไม่เปิดหน้า นี่กูผักกูตรงด้านเนี่ย แค่กูแคสเกมไปหลายชั่วโมงไอ้เหี้ยแล้วแบบ เออ เออมันคือความบังเอิญผมผมฝึก ผมเล่นเก่งขึ้นไงผมรู้เทคนิคมันแล้วว่าเล่นยังไง เป็นไงอ่ะอึ้งเลยดิพวกมึง ทุกคนเขาก็บอกโอ้ยเหี้ยช่วงแคสเกมก็อินฟิตี้ไม่ไม่เก่งเลย กูต้องให้โตนี่โตโตมันเอียงแบบ กี่ศูนย์จุดศูนย์ไอ ยิงสาว ไอ สองจุดสอง ไม่ใช่สององศาสองสองวินาทีสองอะไรก็ไม่รู้อ่ะ อุ้ย ที่นี้ไม่ตัดต่อนะ อาจจะตัดไม่ตัดก็แล้วแต่กู ไอ้มันเสียเวลาไง อุ้ยอุ้ย แล้วคลิปนี้ไม่เปิดหน้าก็ อุ้ย คลิปนี้ไอเกมนี้รุนค่อนข้างจะรุนแรงนะครับไม่เหมาะกับเด็กนะ เพราะคือเด็กอะอยู่ในวัยที่ ไม่สมควรจะเห็นเลือดนะครับ ถ้าเด็กเห็นเกมเนี่ย ไอแอปที่ผมเคยทิ้งในใต้ล่างให้อะ สมมติอะ สมมติอะไอ ว่าแล้วเด็กมันจะโหลดแอปเป็นไหม สมมติอะไอเด็กไอมีสมมติอะเด็กมีพี่อะแล้วพี่โหลดแอปนั้นอะ แล้วเด็กก็มันแล้วแล้วน้องของพี่คนนั้นอะไปเห็นก็เฮ้ยไปเห็นแล้วก็กดเข้าแล้วเห็นเกมกระต่ายนี้ขึ้นมา แล้วถามพี่ถามพี่ว่าอยากโหลดเกมเนี่ย แล้วพี่ไม่รู้แล้วพี่มันไม่รู้อีโนอีเน่อะไปโหลดให้ แล้วพอมันไม่เล่นเกมมันเห็นเลือด จะเสริมสร้างความรุนแรงให้เด็ก นะ อย่าไปโหลดเลยเชื่อกู ครับ ก็เด็กอะยังไม่รู้เรื่องไง ยังไม่ค่อยรู้เรื่องยังไม่ค่อยหัวร้อนพอมันมาเล่นเกมนี้โตขึ้นมาจะหัวร้อนเป็นไงกับการเล่นเกมเนี่ย เกมนี้เหี้ยอยู่ด้วย ไอ้เหี้ย ตัด โอ๊ย กูเสยเหงื่อนิดเดียวกูก็แค่กับฝาผนัง กู เอ๊ะเอ๊ะ ก็ถามว่ากูเป็นเด็กกูเล่นยังไง กูรู้เรื่องแล้วไอ้สัส เบาๆหน่อย โอ้โห กูเกลียดเกมนี้ ไอ้สัส แค่เกม ไอ ที วี กูก็พอแรงกูแล้วเสือกเจอเกมนี้อีก เด็กเด็กเด็ก เกม Identity V เนี่ยคือเกมที่ผมชอบเล่นมากซึ่งข้อเสียคือเล่นยาก เพราะมันไม่รู้ว่าจะสุ่มให้ให้เรา ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ยเพราะมัน เออเข้าเรื่องก่อนเพราะเกม Identity V มันจะสุ่มว่าให้เราอยู่กันมา แต่ผมหวังว่าผมไม่ค่อยหวังอะไรมากหรอกแต่ผมหวังว่า Identity V อ่ะ มันจะมีแบบแค่ทำตัวละครเองอ่ะแล้วก็ทำ skin ตัวละครของตัวเองอ่ะอย่างเช่น skin ทอง skin ม่วง skin ธรรมดาของตัวละครของตัวเองอ่ะถ้ามันมีอ่ะมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก ผมคิดว่าเขาเขาน่าจะทำนะในอนาคต แต่ถ้าทำมาผมอ่ะดีโคตรดีใจอ่ะ เพราะผมแบบอยากลองทำ skin ทองของตัวเองมั่ง ถ้ามันไม่เสียตังค์พวกชุดละของตัวเองนะ ถ้าไม่เสียตังค์ดีมากถ้าเสียตังค์นี่เหี้ยเลย ไอ้เหี้ยมันจ้องจะโดนหัวอย่างเดียวเนี่ยไอ้สัสเอ้ย อันนี้นะดู กูให้ยินด่านนี้เลย ไม่จำเป็นต้องผ่านพวกมึงรู้แล้วเป็นไง ไอ้ผมขอขอข้ามเลยนะ เพราะคุณอาจจะเห็นแล้วว่าประตูมิติข้างหน้ามันเป็นไง นี่ผมได้นี่ผมถ้าไม่ผ่านคือผมได้แค่เห็นประตูมิติก็พอแล้ว แค่นั้นก็พอแล้ว เห็นไหมเห็นประตูมิติยัง แค่นี้อืม